สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องปองปาย เอ่ยอายชายยิ่ง น้องนุ่ง เบิดคู่ขู่ทุกคนครับ พอกันอีกเช่นเคยครับ ลุงเพียนสายฮามาอีกแล้วครับ อ่ะ บรรยากาศสวยๆแน่ในป่ายางคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เมื่อนี้ เก็บยางครับเก็บยางเก็บน้ำยางครับ รับจอบตะสูงครับแปลงใหญ่ครับทางนี้ก็ ยางไรครับ นี่ก็มาครับ ไอ้เกมเก่าครับล่มก็แห้งครับพี่น้องครับนี่ โอ้พายุ ลมหนาวจังไดก็โผดก็โพครับเอาบรรยากาศไม่เบิ่งครับนี่ เวลาก็เร่งรีบครับ หลายมือแล้วครับลุงเพียน บ่ได้เฮ็ดคลิปครับอย่างน้ำ เวียกน้ำงานอยู่ครับช่วงนี้งาน ทางอื่นอยู่ครับ นะ มื้อนี้ได้บรรยากาศ ดีๆครับลุงเพียนก็เลย นำคลิป บรรยากาศในสวนยางคือเก่าล่ะครับ การทำมาหากินของคนเฮาครับแต่ละผู้แต่ละคน บ่คือกันครับ นี่ถึงสวน เสียโนมน้ำโอ้เหย้าล่ะครับ ผู้เก็บยางกับเรื่องเบิดล่ะครับ พักผ่อนหน่อยครับตื่นตั้งแต่ เที่ยงคืนครับ จนสิเที่ยงแล้วก็ยังบ่ทันได้เช้ามีแห้งอยู่ครับ เอาสู้ๆกันไปครับชีวิตคนเฮาครับ บ่สู้ก็บ่ได้ครับค่าใช้จ่ายในชีวิตมันหลายครับ เอ้ยลุงเพียนก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากครับ การทำงาน ในป่ายางครับเก็บน้ำยาง มื้อนี้ก็โอ้แดดครับมื้อนี้แดด แดดเปรี้ยงๆเลยละ เจมแบบ พอแล้วครับมันสวยครับมันสวนใหญ่ครับ แรงกินทั้งหมดก็สามสวนแหละครับ ตกไปเกือบ สองพันกว่าครับยาง สองพันกว่าต้นครับ พอสูงก็โอ้ครับ อย่ามาง่ายก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับเฮ็ดได้อยู่ครับผลบ่มี สู้ตายครับ มากับลูกชายใหญ่แหละครับอ้าว เพื่อสิได้กินข้าวเช้านี่ก็ ปาเข้าไปบ่ายแล้วครับ ชั่วโมงนี่โอ้บรรยากาศล้อมรอบ ครับยางก็ออกดีครับช่วงนี้ อ้าว สิเข้าสู่หน้าหนาวก็ลมพัดวีวีแล้วครับ น้ำยางก็ออกให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวมักอยู่ครับ นี่ จะสีดพ่นน้ำมักไปน้ำครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ของลุงเพียนกับตาสูงนี่ ใส่เป็นน้ำมักคิดค้นขึ้นมาเองครับ ผลตอบรับก็ดีครับดี เนาะโอ้ขอบคุณทุกหม่องบอนเด้อครับเด้อที่ติดตามลุงเพียนสายฮาครับ ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ลุงเพี้ยนนำครับ เพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเพี้ยนสายฮาครับ อย่าเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งครับ ลางเทื่อก็ซ้ำซากลางเทื่อก็จำเจก็มีครับ เนื่องจากมันเฮ็ดบ่ทันครับ ชีวิตส่วนหลายก็อยู่ใน สวนยางแหละครับ เนาะยางตะสูงก็หลายแน่ครับ สวยครับเรื่องของเจ้าของนำครับ อืมเก็บของเจ้าของแล้วก็ อันมาใส่ของตาสูงแหละครับ ทำการทำงานก็ เร่งรีบแล้วครับ ว่าบางหันก็ติดฝนติดพายุ ก็บ่ได้เต็มที่แล้วครับ อืมบัดนี้เบิดฝน ที่เขาฤดูหนาวก็ต้องเจ้ากันแล้วครับบัด จักหน่อยก็ว่าใส่นี่นั่นใส่นี่นี่ครับหลายแนวครับ เอาน้ำชีวิต ชาวไร่ชาวสวนชาวนาก็ อิหยังก็แล้วแต่ครับ เนาะ ทำมาหากินสู้ๆกันไปครับ ลุงเพียรก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับเนาะได้เบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยครับ ขอให้มีอายุ วันดังสุขังพลังล่ะครับเนาะโอ้ ลุงเพียรก็ต้องใส่ถังใหญ่ล่ะครับ เพื่อสิ ถังนี้ร้อยห้าสิบลิตรครับ เพื่อสินำไป ให้พ่อค้าเพิ่นนะครับแล้วก็ส่งโรงงานทำแผ่นยางต่อครับ อืมสองทอดครับ จนนี้ก็ขายในสวนเป็นน้ำยางสด ครับอันนี้เพิ่นก็จะเอาไปเขาโรงงานทำแผ่นยางครับลงบอกลง ไล่ละครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่เอ่ยอายชายยิ่งพี่น้องปองปายวัดสุขุสุขนครับที่รับชม คลิป ลุงเพียรสายห้าครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ